เรียนพี่น้องประชาชนและ สื่อมวลชนทุกท่าน นะครับ สืบเนื่องจาก คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ ก็ส่งผล นะครับเป็นที่ชัดเจนว่า พรรคก้าวไกลถูกยุบ และกรรมการบริหารพรรค 11 คนนะครับที่เป็นกรรมการบริหารพรรคชุดที่ 1 และชุดที่ 2นะครับถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง 10 ปี นะครับ แม้ว่า วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย เห็นว่า พรรคก้าวไกลกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองก็ตาม พวกเราผมในฐานะอดีตคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลขอยืนยันว่า ทั้งโดยข้อเท็จจริงและหลักกฎหมายที่ควรจะเป็น เราไม่ได้กระทำการ ผิด ล้มล้างการปกครองหรือเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครอง อย่างที่ ศาลเห็น ประเด็นที่สองนะครับ พวกเราเห็นว่าผลของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ สิ่งที่ได้รับผลกระทบ และก็สำคัญกว่าการดำรงอยู่ของพรรคก้าวไกล และสิทธิทางการเมืองของ คณะกรรมการบริหารพรรคนั้น คือนะครับ คำวินิจฉัยในวันนี้เนี่ย ส่งผลอย่างสำคัญ เป็นการวางบรรทัดฐานในการตีความรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ที่อันตราย สุ่มเสี่ยงที่จะกระทบ ต่อหลักการสำคัญและคุณค่าพื้นฐาน ที่ควรจะเป็นของระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของพวกเราในอนาคต ผลของคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ ในระยะยาวนะครับ ทำให้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของพวกเรา กลายพันธุ์ไปเป็นระบอบอื่นได้ นี่คือนัยยะสำคัญที่ พวกเราเห็นว่า ส่งผลกระทบสำคัญยิ่งกว่าการยุบพรรคก้าวไกลเท่านั้น นะครับ ทีมครับ
สวัสดีครับ ครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักพี่น้องสื่อมวลชนนะครับรวมถึงเพื่อนๆอดีตพรรคก้าวไกลทุกท่าน ผมยืนต่อหน้าพวกท่านด้วยความซาบซึ้งใจ เป็นเกียรติสูงสุดของชีวิตผมที่ได้มีโอกาสรับใช้พี่น้องประชาชน รวมถึงโอกาสที่ได้ทำงานกับเพื่อนร่วมงานเก่งๆที่ยืนอยู่ข้างหลังผมทุกคนนี้ เป็นเวลา30 ปีของชีวิตผมที่จะ จำไว้อย่างไม่มีวันลืมนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้ผมต้องอำลาในฐานะนักการเมืองในฐานะผู้แทนราษฎร แล้วการเดินทางบทนั้นของผมมันก็จบลง แต่ในขณะเดียวกันผมยังจะเริ่มต้นในการทำการเมือง ในฐานะพลเมืองคนหนึ่ง แล้วก็จะไม่ทิ้งไปไหนไม่ทิ้งประชาชนไปไหนตราบใดที่ประชาชนยังไม่ทิ้งผมแล้วก็ยังไม่ต้องการรวมถึงการทำทุกวิถีทางในฐานะพลเมืองคนไทยคนหนึ่งในการทำให้บ้านเมืองดีขึ้นและช่วย พาหนะใหม่ ของเพื่อนๆอดีตพรรคก้าวไกลตามที่กฎหมายอนุญาตในการที่จะทำให้พวกเขาสามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลที่ดีที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเคยมีมา ถึงพี่น้องประชาชนที่กำลังฟังอยู่ทางบ้านหรือที่รออยู่ที่พรรคผมเข้าใจดีว่าท่านอาจจะรู้สึกผิดหวังอาจจะรู้สึกโกรธแค้น หรือมีน้ำตา ไม่ว่ากันครับ วันนี้หนึ่งวันเรามาเศร้าเสียใจโมโหให้ได้เต็มที่พรุ่งนี้เราขีดเส้นต่อหน้า แล้วเราจะก้าวข้ามมันไปเราจะเอาความคับแค้นใจความโมโหพลังงานที่มันมีอยู่ตอนนี้เราจะไม่ปล่อยให้มันกัดกินพวกเราครับเราจะผลักมันและไประเบิดมันในคูหาทุกการเลือกตั้งต่อจากนี้ไป ไม่ท้อครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนที่กำลังฟังอยู่นะครับโดยเฉพาะ 2-3 จังหวัดท่านไม่ต้องรอนานนะครับ เพื่อนของผมคุณปฏิพัฒน์สติพาดาก็เป็นอดีตกรรมการบริหารพรรคที่ไม่ได้ไปต่อเพราะฉะนั้นจะมีเลือกตั้งซ่อม นะครับเลือกตั้งซ่อมสส เขต 1พิษณุโลกนะครับซึ่งผมในฐานะ ประชาชนคนหนึ่งนะครับถูกต้องตามกฎหมายก็สามารถที่จะเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้เขาได้รวมถึงอบจ.ราชบุรีนะครับก็เป็น2จังหวัดแรกที่พี่น้องสามารถที่จะใช้พลังที่อาจจะรู้สึกว่ามันกำลังกัดกร่อนหัวใจของท่านอยู่นั้นผลักดันให้มันเป็นพลังงานเชิงบวกแล้วไประเบิดคูหาให้ถล่มทลายใน 2-3 การเลือกตั้งที่จะถึงนี้ตลอดไปจนถึงปี 2570 ครับผมไม่ทิ้งพวกคุณแน่นอนครับขอบคุณมากครับ ถึงยังไงผมคิดว่าอยากจะให้เพื่อนๆสสอดีตพรรคก้าวไกลนะครับได้ขึ้นมา พูดนะครับแล้วก็ให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชน ที่เคยเป็น ทางคนสนับสนุนแล้วก็คนไม่ได้สนับสนุนพรรคด้วยแต่ว่าเป็นประชาชนคนไทยทั้งหมดนะครับก็ขอเชิญรองหัวหน้าพรรคอดีตพรรคก้าว เป็นอดีตรองหัวหน้าพรรคอดีตพรรคก้าวไกลครับคุณสิริกัญญาครับ
สวัสดีพี่น้องประชาชนสวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่พวกเราต้องรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องของการยุบพรรคอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่ง คนที่ ต้องรับรู้ถึงความรู้สึก เจ็บปวดในครั้งนี้เนี่ย ก็ไม่พ้นพวกเราที่ถูก วินิจฉัยให้ต้องโดนยุบพรรคเป็นครั้งที่สองแล้วซึ่งก็รวมถึงตัวดิฉันเองด้วยนะคะ เรารับรู้ถึงความไม่เป็นธรรมที่มันเกิดขึ้น เรารู้สึกร่วมกับทุกคนว่ามันมีความเจ็บปวดเกิดขึ้น แต่เรา ก็จะไม่ละทิ้ง ความฝัน ละทิ้งภารกิจหน้าที่ ที่เราได้รับมอบมาจากประชาชนทุกคน ตราบใดที่ประชาชนยังอยู่เคียงข้างเราอยู่หนุนหลังเราให้เราเดินต่อไปข้างหน้าเพื่อทำภารกิจเปลี่ยนประเทศนี้ต่อ เราก็จะเดินหน้าต่อไปค่ะ และวันที่ 9 สิงหาคมนี้นะคะ พวกเรา จะย้ายไปที่บ้านใหม่ด้วยกัน นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวรอค่ะ ก็ต้องขอให้ประชาชนเนี่ยแหละค่ะ ค่ะหลายใครอยากไปด้วยกันไหมคะ ค่ะก็ขอให้ประชาชนก็ร่วมติดตามแล้วก็สนับสนุนพวกเราและพรรคใหม่ของเราต่อไปค่ะ
วันนี้สมาชิกครบ100,000 คนสมาชิก
สิ่งที่อยากจะบอกกับประชาชนทุกท่านอีกทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า
ในวันที่เราถูกยุบ
ในวันนี้ที่เราถูกยุบเป็นวันที่สมาชิก
ครบ100,000 คน
พรรคก้าวไกลครบ 100,000 คนพอดี เราก็อยากที่จะขอร้อง 100,000 ท่านนะคะให้ไปกับเราต่อในบ้านใหม่บ้านหลังใหม่เราก็จะไปด้วยกันให้มากกว่าเดิมด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
คำถามต้องให้พี่ตอมมีคำถามพี่ตอมตอบคำถาม
ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้ก็คงเป็นการแถลงของทางอดีตพรรคก้าวไกลนะครับถ้าพี่น้องสื่อมวลชน มีคำถามเรียนเชิญได้เลยครับน่าจะมีเวลาสัก 10-15 นาที For the international press we'll handle questions now but let's go in turns ครับเชิญครับ
ชัยจากไทย PBS นะครับ ตั้งแต่ พรรคอนาคตใหม่มาจนถึงพรรคก้าวไกล ชุดอุดมการณ์เนี่ยเป็นชุดเดิม แต่วิธีการอาจจะมียืดหยุ่นบ้างตามสถานการณ์การเมือง เพียงแต่ผลลัพธ์มันเหมือนเดิมทั้งสองครั้งก็คือพรรคการเมืองถูกยุบ ทีนี้ถ้าย้ายไปสังกัดพรรคใหม่กันแล้ว วิธีการในการขับเคลื่อนโอเค ผมเข้าใจว่าอุดมการณ์คงเป็นชุดเดิม แต่วิธีการต้องเปลี่ยนไหมครับ และอีกคำถามหนึ่งนะฮะขออนุญาตอีกหนึ่งคำถามนะครับ ก็คือผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลหรือว่าคอการเมืองโดยทั่วไปก็จะมองว่ากระบวนการยุบพรรคโดยทั่วไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายก็จริง แต่มันมีมิติที่แวดล้อมเป็นเรื่องทางการเมืองด้วย อาจารย์ปิยบุตรก็เคยพูดถึงเรื่องของนิติสงคราม พรรคการเมืองใหม่ที่เราจะไปกันเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีวิธีการทำอะไรให้หลุดพ้นออกจากวังวนของนิติสงครามนี้ไหมครับ
อันนี้ต้องให้คุณสิริกัญญาเป็นคนตอบครับ
ค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะเรื่องของอุดมการณ์นะคะก็อย่างที่ท่านเข้าใจค่ะว่า พรรคใหม่เนี่ยถ้ายังคงเป็นการรวมตัวของพวกเราอดีตพรรคก้าวไกลนะคะยังไงอุดมการณ์ก็ยังจะคง สืบทอดกันมาในบ้านหลังใหม่ไม่ว่าจะชื่ออะไรก็ตามนะคะแต่ในเรื่องของวิธีการเนี่ยมันเป็นเรื่องของเฉพาะที่มันจะเกิดจากสภาวะแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นในแต่ละยุคของ generation ของ การนำแล้วก็ของสมาชิกที่มีอยู่ในขณะนั้นมันยืดหยุ่นแล้วก็เปลี่ยนแปลงมี dynamic ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ
ครับตรงนี้เสริมนิดนึงถ้าเจาะลึกลงไปก็คือเรา จะยืดหยุ่นเรื่องของมาตรา 112 มากกว่าเดิมไหมครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเราดิฉันคิดว่าจนถึงวันนี้นะคะแล้วก็ ดิฉันเชื่อว่าทุกคนที่เป็นสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรที่เป็นอดีตพรรคก้าวไกลเนี่ยเราทุกคนเชื่อว่ามาตรานี้มีปัญหานะคะแต่ว่าวิธีการจะทำยังไงเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีการพูดคุยกันในรายละเอียดมากขึ้นเมื่อเราเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะก็ต้องคุยให้รายละเอียดมากขึ้นเพราะว่าวันนี้ จากคำวินิจฉัยเนี่ยไม่ได้มีการบอกว่าห้ามแก้โดยเด็ดขาดแต่ว่าการวิธีการก็จะต้อง มีการพูดคุยลงในรายละเอียดมากขึ้นต่อไปค่ะ
ครับในทางการเมืองอาจจะถูกใช้เรื่องนี้ดึงพรรคก้าวไกลเข้ามาอยู่ในวังวนของนิติสงครามก็เป็นคำที่ใช้กัน
เป็นเรื่องของอนาคตและตัดบทได้ละ
จำเป็นที่จะต้องทำยังไงให้หลุดพ้นจากเรื่องเหล่านี้
อ๋อเราก็คงไม่ได้คิดล่วงหน้าไปไกลขนาดนั้นว่าต้องพยายามที่จะออกจากนิติสงครามในครั้งนี้โดยเด็ดขาดเพียงเพราะว่าเรากำลังโดนกระทำอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเรื่องในอนาคตจะเป็นยังไงก็ให้มันเป็นเรื่องในอนาคตค่ะเชิญคำถามต่อไปค่ะ ก็ต้องรอดูวันที่9สิงหาคมนี้ค่ะ เดี๋ยวรอดูวันที่9สิงหาคมนี้ค่ะ
ของฝรั่งคนนั้นถ้าจะให้ผมตอบก็ได้มีฝรั่งคนนั้นแล้วก็มีศักดิ์สิทธิ์ CNN สองคน
ค่ะ
Sorry, just for those among us who unfortunately don't speak Thai, could you please just explain your reaction to today? What is Next for the movement, and ultimately, how does this all end?
Well, today the decision, according to the process of law, the result is that we are dissolved as you know, election winner of 2023 in a year. Then we get dissolved, and a certain amount of us get banned for 10 years. But I have my freedom and my rights to insist on our innocence, that we have no intention of treason or insurrection or trying to separate monarchy from the country of Thailand in any means. But then if the result of the process is like this, then let it be, and then we'll make sure that the political project continues in a new vehicle, which will be introduced on August the 9th, which I will not be part of anymore. It's entirely up to my colleagues at the back to get together and decide on the party, the party name, and the next leader, so I can't comment on that at the moment.
Can I just ask quickly, you've spoken of the cycle. How does this cycle end, though? How does it end eventually? Is it going to be in your generation? Is it going to be in future generations? How and when does it end?
I still don't have an answer for you, but I will try our best to break that cycle so that Thailand becomes fully democratic.
Mr. Pita, I have two questions for you and the second question for Mrs. Sirikanya. For you, when you look back at the past 4 years and coming all the way to this day here, do you feel that there's still a lot of unfinished business for you personally, or do you feel that some sort of pride of what you have done the past 4 years? And my question is, sorry, to Mrs.
Sorry.
Sirikanya, similar to what Mr. Urachai from Thai PBS said, that when this new party is being established, this new house later this week, do you have to move away from more controversial policies like the amendment of 112 in order to stay in business and also in order to survive and not get banned again? Or are you still sticking to your core ideologies moving forward?
Okay, for the first question, absolutely proud on what I had achieved. Proud of my colleagues, proud of the people who have supported us, and no regrets in the way I've done my job. I have left my dent in the universe, and I'll make sure that I pass the baton to the next generation leaders. Regarding the new party, I wouldn't be able to comment on it, but I'm sure, when they get together and they see that there's an intention of certain institutions or certain individual that is trying to drift apart between various institutions out of balance, I'm sure my colleagues will stay firm and push the agenda forward.
Could Sirikanya say a few words in English, please?
Yes, of course. I think we will continue the core ideology, but the methodology would have been different or not. It's the decision of the member of the new house that we will move in. So we have to decide it again, we have to discuss it again, and we have to work in detail how to solve the problem.
วันที่ 9 เนี่ยครับผมสิงหาที่จะมาถึงเนี่ยครับกระบวนการในการแถลงข่าวพรรคใหม่จะเป็นอย่างไรจะแถลงที่พรรคเดิมหรือไปที่พรรคใหม่เลย หรือจะไปเปิดตัวพรรคใหม่หรือจะเทคโอเวอร์พรรคเก่าที่กาขาวที่มันมีกระแสลือครับเป็นยังไงก็ได้บอกหน่อยครับ
ได้ค่ะ แต่ว่าใจเย็นๆค่ะ ยังอีก2วันนะคะ ยังไงเนี่ยกำหนดการโดยละเอียดก็จะต้องมีการส่งให้กับ ทางสื่อมวลชนแน่นอนค่ะ คือพรรคการเมืองที่มันเริ่มเป็นสถาบันนะคะอย่างพวกเราเนี่ยมันก็ต้องมีกระบวนการภายใน เราก็อยากให้เกียรติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ เราก็ทำกระบวนการภายในให้เสร็จสิ้นแล้วเราก็จะแจ้งกับทางสื่อมวลชนอย่างแน่นอนค่ะ
แกนนำพรรครุ่นต่อไปต้องเป็นสสทุกคนไหมครับ
อ๋อไม่จำเป็นค่ะ
ครับ จอมพลจากทูเดย์ครับขออนุญาตถามแทนผู้สนับสนุนก้าวไกลครับตอนนี้ก้าวไกลเดิมได้เช็คชื่อสสในพรรคของตัวเองมากน้อยแค่ไหนครับว่าจะมีกี่คนที่จะไปพรรคใหม่แล้วพอบอกคนที่อาจจะเป็นผู้สนับสนุนที่เลือกมาได้ไหมครับว่า100 กว่าคนที่ยังอยู่เนี่ยยังเหลืออยู่กี่คนหรือไปด้วยกันหมด
อ๋อ ก็ ต้องบอกว่า ยังไม่ได้เช็คชื่อนะคะ ด้วยความที่เรามั่นใจมากนะคะ ว่าทุกคนจะไปต่อกับเราค่ะก็เรียกว่า สำหรับวันที่ 9 ก็คงจะเป็นเรื่องของ ที่จะมีความชัดเจนในเรื่องของพรรคที่เราจะไปสังกัดร่วมกันนะคะ การที่ จะต้องมีการเตรียมการสำหรับการ ตั้งพรรคใหม่ก็จะมีทั้งเรื่องของกรรมการบริหารและเรื่องต่างๆค่ะ ก็คงจะมีความชัดเจนหลังจากวันที่ 9 ค่ะ
ส่วนตัวครับมองว่าคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อรุ่นถัดไปเนี่ยคือควรจะเป็นยังไงครับ
ก็เนี่ยแหละค่ะ อย่างที่บอกเราเป็นพรรคที่เป็นสถาบันการเมืองนะคะ ดังนั้นเนี่ยสเปคเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยขึ้นอยู่กับว่า สมาชิกที่จะไปด้วยกันเนี่ยอยากให้มีหัวหน้าพรรคหน้าตาแบบไหนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ ให้ความเห็นหรือว่าออกเสียงของตัวเองได้อย่างเต็มที่ค่ะ
แต่หัวหน้าพรรคก็ควรเป็นสสใช่ไหมครับจะได ไม่เสียตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน
ก็เดี๋ยวรอให้สมาชิกได้ตัดสินใจค่ะภายหลังวันที่9เนี่ยค่ะได้รู้แน่นอนค่ะ
คุณสิริกัญญาพร้อมที่จะเป็นหัวหน้าพรรคไหมคะ
ก็เดี๋ยวรอวันที่9ค่ะวันที่9เดี๋ยวเรารู้แน่นอนค่ะ
โอเคสองสามคำถามไหม
พี่แยม
พี่แยม
ก่อนแล้วเดี๋ยว
ถามถึงคุณพิธากับพี่ต๋อมอะค่ะว่าเส้นทางหลังจากนี้อะค่ะเพราะทั้งสองท่านถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วอะค่ะหลังจากนี้จะยังไงต่อคะ
ก็ยังพยายามทำงานเพื่อบ้านเมืองเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ใน สภาหรือทำเนียบก็ยังสามารถที่จะทำงานเพื่อบ้านเมืองได้นะครับอาจ จะโหวตกฎหมายไม่ได้เหมือนเดิมแต่ก็อาจจะสามารถรณรงค์ในกฎหมายที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน อาจจะไม่สามารถอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ในสภาแต่ก็ยังสามารถที่จะเสนอแนะหรือท้วงติงถึงสิ่งที่รัฐบาลทำแล้วมันไม่ถูกที่ไม่ถูกทางและที่สำคัญก็คือยังพูดแทนพี่น้องประชาชนอยู่ตราบใดที่พี่น้องประชาชนยังต้องการตราบใดที่พี่น้องสื่อมวลชนยังรับฟังไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดในสภาในทางกลับกันก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ตรงที่ว่าก็คืออยู่ทั่วประเทศไทย <laughs> อยู่ทั่วเอเชียอยู่ทั่วโลก แล้วก็จะใช้เวลาที่มีอยู่นี้ในการผมคิดว่า อยากจะ อันที่หนึ่งคืออยากที่จะเรียนรู้หลายเรื่องมากขึ้นนะครับเพราะว่าผมก็คิดว่า5ปีที่ผ่านมาโลกก็เปลี่ยนไปเยอะปัญหาต่างๆเรื่องเกี่ยวกับไฟป่าผู้ป่วยติดเตียงปัญหาเกี่ยวกับ PM 2.5 ตอนนี้มันมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆขึ้นมาเยอะก็อยากจะใช้เวลานี้ในการเรียนรู้ให้มากขึ้นแล้วก็อยากจะถ่ายทอดประสบการณ์ต่อให้กับคนรุ่นใหม่ๆสสคนรุ่นใหม่ๆนักการเมืองท้องถิ่นรุ่นใหม่ๆให้สามารถที่จะทำงานทางการเมืองได้อย่างที่ใจต้องการโดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องสถานะทางการเงินหรือว่านามสกุลดีไม่ดีอะไรทั้งหลายต่างๆที่มันเคยเป็นในการเมืองเก่าก็จะพยายามเป็นคนที่สร้างนักการเมืองพันคล้ายๆกับอดีตพรรคก้าวไกลเข้าสู่ระบบการเมืองไทยให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ
ค่ะมีความโอกาสยังอยู่รอเวลา10 ปีจะกลับมาไหมคะคุณพิธา ครบ10 ปีนะ
ก็ไม่ได้ไปไหน <laughs> ไม่ได้ไปไหนครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้ก็เจอกันที่ราชบุรีครับก็ไม่ได้ไปไหนยังไงครับแค่อย่างที่บอกว่าทำหน้าที่ เป็นนักการเมืองไม่ได้แต่เป็นคนทำการเมืองทำบ้านพัฒนาบ้านเมืองต่อไปได้ครับ
ก็
ธนาธรได้ให้กำลังใจไหมคะ
ผม
เพราะว่าอาจารย์ปิยบุตรก็ให้แล้วคุณช่อให้แล้วเหลือคุณธนาธร
เดี๋ยวให้คุณตอมตอบคำถามกันได้ไหมครับแป๊บเดียว
ก็ พอดีตอนนี้เขาอยู่ต่างประเทศนะครับแต่เดี๋ยวคงจะ โทรมาให้กำลังใจอยู่แหละนะ ผมเองก็คงไม่ไปไหนนะครับ เรา เองก็ปวารณาตัวไปแล้วตั้งแต่วันแรกที่ตัดสินใจสร้างพรรคอนาคตใหม่ ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะครับซึ่งเรื่องการยุบพรรคตัดสิทธิ์ติดคุกอะไรแบบเนี้ย เราก็รู้อยู่แล้วว่าสำหรับการเมืองไทยในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย เป็นความเสี่ยงที่อาจจะเจอได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ตกลงใจอยู่แล้วว่าเมื่อตัดสินใจสร้างพรรคการเมือง และ คิดว่า จะทำให้พรรคการเมืองใหม่นี้เนี่ยสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ได้ ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับแต่ละคนเราก็จะ ไม่หันหลังกลับ อีกแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าในบทบาทไหนเราก็ทำงานได้ ส่วนตัวผมเองเนี่ยตอนนี้ก็ นั่งคิดเดี๋ยวจะไปปรับปฏิทินส่วนตัวนิดหน่อยนะครับก็จะมีเวลาว่างเยอะเลยที่จะไปหาเสียงให้กับอบจ.ราชบุรีซึ่งจะเลือกตั้งในวันที่1กันยายนนี้ นะครับแล้วก็
พิษณุโลกเขตหนึ่งด้วย
พิษณุโลกเขต1นะครับ
เขต ไม่ใช่อบจนะสส
สสนะครับสสเขต1ซึ่งก็คงต้องเลือกตั้งซ่อมแทนคุณหมออ๋องพวกผมก็จะไปช่วยอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็จะมีเวลาเหลืออีกเยอะ ที่จะไปสนับสนุน ท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอบจ.และก็เทศบาลที่ พรรคใหม่ของเพื่อนผม จะส่งนะครับซึ่งเป็นภารกิจที่สืบเนื่องมาจากพรรคก้าวไกล นะครับ
สองสามคำถามสุดท้าย
สุดท้ายก็คงเฉพาะหน้าก็คงเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆจะเรียกใช้ผมไปช่วยอะไรเพื่อให้พรรคแข็งแรงมากขึ้นก็ยินดีนะครับ
สองสามสุดท้าย
เดี๋ยวอีกสักสองคำถามสุดท้ายนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเป็นลมกันแล้ว หายใจไม่ทัน
นักข่าวก็จะเป็นลมนะคะ ไม่อาจจะต่อจากน้องที่จะพยายามถามว่าจะไปร่วมกับคณะก้าวหน้าด้วยหรือเปล่าอันนี้หนึ่งคำถามนะคะและอีกอันหนึ่งก็คือว่าจากคำวินิจฉัยโดยเฉพาะเรื่องของการพูดถึงการแก้ไขมาตรา 112 หลังจากนี้เราห่วงเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองอย่างไรโดยเฉพาะประชาชนหรือนัก กิจกรรมทางการเมืองที่พูดถึงเรื่องของการเสนอมาตรา 112 ที่ดำเนินคดีถูกติดคุกอยู่ แล้วก็หลาย ๆ ส่วนอย่างสสที่ไปร่วมเป็นนายประกันหรือที่อาจจะส่งผลจากคำพิพากษาตรงนี้เราห่วงสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้อย่างไร เพราะหลายคนก็อาจจะไม่สามารถที่จะพูดเรื่องนี้ได้อีกจากผลคำวินิจฉัยอย่างนี้
ก็ เรื่อง112ก็ต้องย้ำอย่างที่คุณสิริกัญญาพูดนะครับต้องบอกก่อนว่า ยังไม่มีคำวินิจฉัยของศาลที่บอกว่า112เนี่ยแก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพียงแต่ว่ามีความเห็นของศาลที่ไปจำกัดการแก้ไขเนื้อหาบางอย่างซึ่งแน่นอนนะครับผมก็อย่างที่คุณสิริกัญญาบอกว่าเราก็ยังเห็นว่าตัวบทและการบังคับใช้มาตรา 112 เนี่ยมีปัญหาจริงๆ ควรจะพิจารณาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นและควรใช้กลไกของสภาในการหาทางออกดีกว่าที่จะไปใช้กลไกอื่นนะครับก็หวังว่าในอนาคต สังคมไทยจะมีวุฒิภาวะเพียงพอที่จะหาทางออกเรื่องนี้ได้ผ่านกระบวนการทางประชาธิปไตย นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นมันไม่ใช่แค่เรื่อง112นะครับ อย่างที่ผมแถลงไปแล้วว่า นัยยะสำคัญของคำวินิจฉัยในวันนี้เนี่ยมันไปกระทบกับการ ตีความว่าอะไรคือหลักการสำคัญของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่ง มันก็มีนัยยะที่อันตรายอยู่นะครับจากคำวินิจฉัยและสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ระบอบนี้ของเราเนี่ยสูญเสียสมดุล นะครับระหว่างคุณค่าหลักการพื้นฐานของประชาธิปไตยกับการดำรงอยู่ของพระมหากษัตริย์ในฐานะ ประมุขของประเทศนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันแล้วนะ
คณะก้าวหน้าหรือเปล่า
อ๋อก็อันนี้เดี๋ยว รออยู่ครับโหยังไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับต้องขออภัยด้วยเนื่องจากแอร์เอาไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเรา
ขึ้นมายังเย็นๆอยู่
นะครับเดี๋ยวเราลงไปพูดจาปราศัยกันข้างล่าง ขอบคุณมากครับ เราทยอยลงเลยครับเดี๋ยวไปพบปะกับพี่น้องประชาชนที่รออยู่ข้างล่างครับ ทยอยลงเลยครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.